ดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้เนาะ สำหรับมือใหม่ที่คิดสิเลี้ยงแกะเนาะครับ แต่ว่าก็ยังมีความกังวลเรื่องสิเฮ็ดโรงเรือน เฮ็ดฟาร์มแบบโรงเรือนยกสูง ตามที่เพิ่นเคยพาเฮ็ดมาเนาะครับพี่น้อง <coughs> เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าแกะเขามักแบบใดครับ ตามลักษณะเขาแล้วที่ผมเฮ็ดมาเนี่ยครับ เห็นบ่พี่น้อง เขาสิมักนอนอยู่หม่องกองขี้เขาเนี่ยครับ เพราะว่าขี้เขามันแห้ง ขี้เขามันแห้งแล้วบาดนี้ เวลาเขาขี้ทับถมกันหลายๆ แล้วมันสินุ่มครับ มันสิเฮ็ดเกิดความนุ่มแล้วก็ซับน้ำเยี่ยว เห็นบ่พี่น้อง ครับ เวลาเยี่ยวลงมันก็สิเยี่ยว มันก็สิแห้งไว เขาก็สินอน บ่รู้ว่าจั่งใดครับ เขามักมักนะครับเนาะ แต่สำหรับคนที่เพิ่นบอกว่า เยี่ยวแล้ว เยี่ยวเขาลงดินแล้วเกิดสารพิษนั่นสารพิษนี่ ก็บ่เห็นเขาเป็นหยังเลยล่ะพี่น้อง แฮ่งมักนอนอยู่กองขี้เขานี่แหละครับ ปีนี้บ่ได้กอกขายก็เลยสูงประมาณ 20 เซน อันคลิปนี้ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเพื่อการตัดสินใจเนาะครับเนาะ เวลาคิดอยากเลี้ยงแล้วก็คิดยากสิเฮ็ดโรงเรือน สิเฮ็ดเรือนให้เขา ถ้าเฮ็ดจั่งซั้นนี่ครับ ตั้งแต่ค่าโรงเรือนก็หมดหลายแล้ว ก็สิเฮา คันผู้มีงบน้อยก็สิเหลือไว้ซื้อแกะน้อยลงไปอีกพี่น้อง <laughs> ใส่สิค่าดูแลค่าอาหารให้เขาช่วงใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา อันนี้ก็มาเว้ามาจา มาบอกให้พี่ให้น้องรู้จักซื่อๆ พี่น้อง ให้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับเนาะ สำหรับผู้ที่คิดที่สิเลี้ยงใหม่เนาะพี่น้อง ผ้าไวนิลปีนี้ผ้าไวนิลก็ซอยหมดแล้วครับ ลมแฮง <laughs> ยังบ่ทันได้เอาออกอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เขามักนอนกองทับขี้ตัวเองนี่แหละ แม่นี่ก็ใกล้สิออกลูกแล้ว มักหลายมันเกลือล่ะพี่น้อง กินแล้วกินอีก เพื่อเสริมแร่ธาตุให้เจ้าของเขาละ เอาครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะ